สวัสดีครับวันนี้มาถ้ำหลวงนะครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
จะมาตามรอยสิบสามฝีปานครับ อันนี้น้องเฟส ไปถ้ำหลวงนะครับ น้องเฟิร์สไปไปไหนกันลูก
ถ้ำหลวงครับ
ครับโอเค ถึงแล้วนะครับขุนถ้ำขุนน้ำนางนอน อ่าลงรถมาแล้ว โอเค ไปเฟิร์สน้องเฟิร์สลงเลยลูก ไปขุนน้ำขุนน้ำนางนอน ครับตอนนี้มาถึงขุนน้ำนางนอนนะครับ ครับเรา จะเข้าในถ้ำได้นะครับ ตอนนี้ก็เวลา สิบหกศูนย์ศูนย์ ไปดูตามรู้ว่าทางไหนเป็นจะได้นะครับ นี่ เจ้าแม่นางนอนนะครับ ครับบริเวณถ้ำหลวงครับ ตอนนี้เขาเปิดที่ถึงโถงสามนะครับ แต่จะมีค่าใช้จ่ายนะครับเพราะจะต้องมีเจ้าที่พาไปครับ อ๋อครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราลองเดินไปสำรวจ ข้างในนะครับ สำรวจดูข้างในดูครับ นักท่องเที่ยวก็เยอะ สี่โมงครึ่ง อ๋อที่นี่ช่วงนี้ ช่วงช่วงเวลาเขาถ้ำชมหลวงถึง อันนี้เขามีเวลาอยู่เอี่ยมสามสิบนาทีแปดโมงถึงสี่โมงครึ่ง อันนี้ในถ้ำถ้ำหลวงนะครับ คนไทยเก้าร้อยห้าสิบนะครับ ถ้าไปถึงถ้ำถ้ำหลวงเอ่อโถงสาม ส่วนต่างชาติก็ หนึ่งพันห้าร้อยบาท จะมีค่าใช้จ่าย ตอนนี้ก็สำรวจถ้ำหลวง ถ้ำหลวง ถ้ำหลวงประติมากรรม ไป เดินดูข้างในนะครับสำรวจดูถ้ำหลวง บรรยากาศ อันนี้ก็เป็นท่อส่ง ส่งน้ำนะครับท่อส่งน้ำ ส่งน้ำ ก็ส่งน้ำก็จะเป็นข้างในก็จะเป็นมีบันไดบันไดเดินขึ้นนะครับตอนนี้เขาทำมาดีละมีราว มีท่อสายส่งอากาศ เข้ามาอันนี้เดินเข้ามาที่มัน สิบถึงยี่สิบเมตรน้องเฟซเป็นตากล้องนะครับ นี่ก็มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาสำรวจดูเยอะนะครับในถ้ำ ครับ โอเค เอาเดินสำรวจด้วยครับ ก็ระวังทั้งหัวด้วยนะครับ เปิดเฟซ ครับ ตอนนี้ผมก็เดินสำรวจมาตั้งกับน้องเฟิร์สเฟสนะครับ ในถ้ำ ในถ้ำก็จะทางพื้นก็แชะพื้นแชะอยู่นะครับ สำรวจในถ้ำดู รวมบรรยากาศข้างบนนะครับ ดูในถ้ำนะครับ ผมดูบรรยากาศรอบๆในถ้ำ ไปลูกไป ครับ ไปเดินไปลูก ครับไปหีบเดินลูก นี่จุดข้างล่างนี่ ก็จะช่วงนี้หน้าแรงนะครับ สามารถเดินมาสำรวจได้ น้ำ น้ำจะบ่มีอันนี้เป็นท่อส่งน้ำที่เขาทิ้งไว้นะตอนนี้เขาเป็นปูทางเดินดีนะครับ ถ้ามาทางเชียงรายก็มา สำรวจได้นะครับ จุดนี้ อันนี้โถงหนึ่ง อันนี้เขาบอกว่าโถงหนึ่ง โถงหนึ่งครับมีเก้าอี้มีโต๊ะหน่วยแพทย์ โต๊ะหิน สำรวจถ้ำถ้ำหลวงจะมีอยู่
โถหนึ่ง
อันนี้
แต่เขาว่าเปิดถึงเข้าสาม
โถงหนึ่ง โถงสอง โถงสาม สำรวจถ้ำหลวง
ดีไหม
ครับ
อาตุ๊
ดูบริเวณเส้นทางครับ รวมทั้งหมดก็ ระยะทาง อยู่ที่ สองพันสามร้อย สิบห้า เมตรนะครับ
โถสาม
ปัจจัยครับอันนี้โถงโถงหนึ่งครับลูกที่ทำถึงจุดนี้นะครับ โถงหนึ่ง ครับเปิดถึงโถงสามแต่เวลาเราจำกัดครับตอนนี้ ไหน
แล้วเรามาดูแผนที่มันจะต้องเลี้ยวไปทางไหน
แสดงว่าถ้าถึงโถสามนี่ต้องมีเจ้าที่นำไปเนาะ
อืม แต่ที่เขาต้องไปลงทะเบียนนั่นน่ะ
ต้องลงไปข้างล่างนะครับโถโถโถสองโถสามต้องไปด้านล่างต่อนะครับ คือ สำหรับที่ใครจะจะไปต่อคือมันต้อง ลงทะเบียนแล้วก็ มีเจ้าที่พาไปนะครับ อันนี้นักเที่ยวก็มากันเยอะนะ
Yes, it's finished.
อันนี้เขาถึงธงธงไหนนะธงธงหนึ่งกะธงหนึ่งนี้เนาะ ต้องเข้าไปต่อนะครับธงสามตอนนี้เวลาจำกัดครับ คงคงต้องเดินกลับกลับก่อนกันก่อน ดูบรรยากาศรอบๆกันนะครับ ตอนนี้เดินกลับแล้วกันนะครับ เพราะว่าอัน ไปไปต่อไปได้แต่เพราะว่าอันต้องมีเจ้าที่นำทางกันนะครับ ว่ามันต้องเข้าไปลึกถึงโถงสาม ในเดิน เดินสำรวจทางถ้ำกันนะครับ ไปน้องเฟส นำทาง มีถ้ำครับ นักท่องเที่ยวเขาเขาก็เดินเข้ามานะครับ ต่างชาติเขาเข้ามาสำรวจ เดินทำสำรวจถ้ำนะครับ ตรงนี้ก็จะมีน้ำยศนะครับมา ทำ ตามรอย สิบสามหมูป่า เยี่ยม เอ้า go let's go ไปต่อ อืม นักท่องเที่ยวเยอะอยู่นะครับ ข้างนอกถึงปากถ้ำละ เดินได้แป๊บนึงก็ถึงปากถ้ำแล้วนะครับ เดินข้างล่างก็ระวังพื้น แต่ข้างนอกนี่ก็ โอเคครับอากาศเย็น ดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูภาพวาดจ่าแซม กับรูปปั้นข้างนอกก่อน ว่าเป็นจะได นี่ครับนักท่องเที่ยว
คนนะลูก
อ๋อ เฟิร์สอยู่ต้องพูดอยู่ป่ะยายป่ะ ไป อากาศเย็นนะครับข้างบน จุดนี้ถ้าหน้าฝนน้ำจะเต็มนะข้างล่างนี่ น้ำจะเต็มนะหน้าฝน ระวังศีรษะ ดูด้านล่างนะครับอันนี้จากปากถ้ำ เข้ามาสู่ด้านล่าง จากปากถ้ำนะครับ จากปากถ้ำ นี่ยี่สิบสามมิถุนายนหกหนึ่ง ตามรอยสิบสามหมูป่า นี่รองเท้า ไฟฉายที่ครับ ที่ตอนนั้นได้ กู้ชีพสิบสามหมูป่ารถรถจักรยานนะครับ อุปกรณ์กู้ภัย จากในถ้ำ นี่ภาพถ่ายนะครับ จักรยาน ตอนนั้นที่ทิ้งร่องรอยทิ้งทิ้งไว้ รูปภาพ อาบน้ำแร่ เที่ยวชมถ้ำ ลื่นลมชมดอกไม้ป่า กางเต็นท์ ปล่อยใจไปกับทะเลดาว ชมแสงพระอาทิตย์ หนึ่งชีวิตแลกสิบสามชีวิตหนึ่งดวงแก้ววีรกรรมอันยิ่งใหญ่หนึ่งตำนานสมานโลกสมานใจ หนึ่งใจธรรมใจไทย ใจจ่าแซม ขอไว้อะไรแต่จ่าแซม วีรกรรมครั้งใหญ่ครั้งนี้ด้วยครับ ขอสดุดีวีรกรรมในกล้าหาญครั้งนี้ของจ่าแซม สุดยอดจริงๆครับ ขึ้นรถเลยนะครับตอนนี้ รถมารับแล้ว นั่งรถรางครับตอนนี้ รถหมดระยะแล้วครับ สองสาม ทางเข้า ข้างในนะครับ ปากทางเข้าบริเวณถ้ำหลวง